โอ้บอกกูยิงกรอบประตูมานานแล้ว ไม่มีบ้านไอ้เหี้ย
แม่ง
ไม่ไม่ไม่ได้ยืนกรอบประตูยืนอยู่หน้าทางเข้าฟาร์ม
เอ้ยฝนฝนตกโว้ย
มึงเคยเห็น
ยืนแบบว่า
มี
ดูในการแบบมิสเตอร์บีนอะ เท้าเอว
เอ้ยกระเป๋า
มันคือเสียวมากเลยที่รัก
กระเป๋าใหม่พีเอทำหาอะไรกันในนั้นวะ
ไปเลยปลาสีเงินสี่ตัว เปล่าวะไม่
ตกปลา level up แล้วเนี่ย
ลงดันได้เหรอวะ
เฮ้ยโตแล้วไม่ตอนมึงลงดันได้มันจะมีคนมาพาไปเนี่ยถ้าจะไม่ผิด
มันต้องมาคุยก่อนเปล่า
เอาเคียวกูไปเก็บในนี้เลยแล้วกันใช้
ใครมันทำอะไรวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เปิดเปิดปิดปิดไอ้เหี้ย
กูชอบกูชอบความแบบประตูไม่ใช้อะใช้เก้าอี้อะอีดอก
ดูดิสีฝนไม่สีเดียวกับสีผิวไอ้ใครเลย
สเมิร์ฟ
ดีใจใช่ไหม
เอ้ยใครมีไม้อยู่กับ
แล้วก็ไปซื้อบ้านในโฟ
ไปซื้อบ้านไอ้โฟกก่อน
ซื้อบ้านดิกูจะไป
ผิวเธอสวยเหมือนน้ำทะเลเลย
ไม่มีบ้าน
ตัวรังตัดไม้อยู่นี่
ไอ้ตรงนั้นโอ้โหไอ้เหี้ยหน้าเธอลอยมาเลย
ใครแม่งเอาเสื้อมาโยนทิ้งไว้วะเนี่ย
เธอสวยเหมือนน้ำทะเลเลเซีย
มึงอยากไม่มีบ้านแม่โฟเดี๋ยวกูซื้อกระเป๋าฮะ
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์
ตอนนี้กู
อย่านะ
ตอนนี้กูหาบุกเขียน
อย่า
อย่า
ออกแล้ว
มันไม่ตังค์ฉันซื้อกระเป๋าไปแล้วยังไงล่ะ
กูได้กูได้ยินเสียงคนคุยขยะ ไอ้ขอทานที่ไหน
พวกมึงช่วยใจนี่
อ๋อเชียร์
อยากซึมซับบรรยากาศเกม
เปิดเก้าโมง
เพื่อมันได้บรรยากาศเกมไงเซนกูอยู่แบบด้านหลังมึงก็กระซิบข้าง พาได้แล้ว
ไอ้เหี้ย นู่นจะปันไปต่อ
วิ่งหา
แล้วแล้วแม่งก็มาตกที่นี่สัตว์
กูได้ newspaper เลยเนี่ยเฮีย
ได้ปลาไอ้เหี้ย
กูได้ใจ
อืม
ครับ
ได้ได้ตูด
อะไรครับเนี่ยไม่ได้ตูดนะเจ
ฟ้าหน้าขี
ปลาอะไร
ได้ได้
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะปลาอะไรวะปลากี่ปลาอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่มันมัน
เท่โจจ้าโคล่าอีกแล้วไอ้สัส
พุซซี่ฟิชอี
ทำไมมึงตกได้แต่อะไรวะเนี่ยปัน
ปลา
ปลาไอ้
ปลาแมวหรือเปล่า
ปลาปลาอะไรเหรอ
ตายเหี้ยปันอ่ะ
ปลาลูมา
ปานาติปาตา
เฮ้ย
เวรมณีสิกขาทางสมาธิยามิ
สาธุ
นายทำให้ฉัน
รามณีสิกขาพลังคลื่นเต่าตั้งหาก
รัศมิง
นายทำให้ฉันต้องเหนื่อยกับการตัดคลิป
พี่วันชัยเย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไหน อัปเกรด cabin shop ไม่ใช่คำหยาบ แต่ปานาติปานาบดี
เต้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 
ขอโทษขอโทษ
ไปเดินไปเดินช่องนี้ดิช่องตรงกู เออ
ทำไมมันยื้อปลานาน
เออแล้วหันหน้าออกแล้วหันหันหน้าไปทางขวา
เชื่อด้วยกูอยากได้ของ
ตรงนี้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 ตรงที่กูยืนเนี่ย
แม่งเลยผ่านสองก้อนเลย
เอ อเออแล้ว
กูกูเห็นคนตกปลาอยู่เยอะมากเลยตอนนี้
มาเลยเต้ขยื้อ
โอ้โอ้โอ้
ตกปลาตกปลาตกปลา
เฮ้ย มันไม่มีว่ะ มันไม่มี cabin อ่ะ
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
เอาหวัดดีเซบาสเตียน ออกจากห้องบินกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
กูอยากแบบไอ้เหี้ยกูกูอยากเอาเอาเอ็นเบ็ดตกปลาไอ้เหี้ยรัดคอตัวเองตาย
ไรไร
ไม่มีมีแต่เล้าไก่
โอ้เตะเขาเยอะอะไรอีกอ้อ
มึงรู้ยังว่าทำไมกูถึงอยากตาย
สลามแฮชไม่มีไม่มีไม่มี cabin ให้ว่ะ
จบแล้วโป๊กลาก่อน
เอ้าทำไมกูได้ achievement fisherman ไว้ไอ้เฮีย
ก็ดูมึงตก
เอาเหี้ยเป็นลูกอมเหรอ
fisherman สเปนนะกูไอ้เฮีย
มึงตกซ้อนกันสองคนเหรอมึงทำหาอะไรกันเนี่ย
อะไรนะ
อย่างเสียวอ่ะ
โคตรแย่
ไม่ไปซื้อเมล็ดมาดิไปซื้อเมล็ดมายังแม่งกูไปซื้อนะ
เอ้ย
แม่งกูซื้อกระเป๋านะ
เอาตังค์มาซื้อบ้านให้โฟกด้วย
ซื้อยังอ่ะ
แม่งกูซื้อกระเป๋านะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
ไม่มีบ้านให้
บ้านไม่มี
ไม่มีบ้านให้ซื้อ ไอ้โฟกเป็นคนไร้บ้าน
รอกันนะพวกไอสัตว์ปิดวันพุธพ่อเก
แข่งกูด้วยไอ้เหี้ยพี่คน
กูลืมอ่ะงั้นตกปลารัวๆเลย
ไม่มีเธอ
แล้วพวกเนี้ยไปไปสร้างบ้านให้โฟกคนหนึ่ง
ไม่บ้านมันไม่มี cabin มันไม่มี cabin ขายอ่ะ
อ่า
ทำใจ
ไม่รู้ละ
เฮียสายเบ็ดพวกมึงแม่งสั้นไหวเฮียของมึงแม่งสั้น
อะไรของแม่ง
แล้วชื่อที่อะไรกันเนี่ยชมรมคนตกปลาเหรอ
เออก็ไม่มีอะไรให้ทำอะ ดูต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามีเหมืองเดี๋ยวไปลงเหมือง
นั่นน่ะจะเป็นเซียนเบ็ดอัจฉริยะเอง
เอ้ยปกติ
โคตรเก่าอ่ะไอ้เหี้ยเก่าที่ไหน
เอ้ยปกติ
ว่าวันนี้
โอ้ปลาปลาดีปลาดีปลาดีไอ้เหี้ยปลาแม่งดีดจัดจัดๆเลย
กูยังคุยกับคนในเมืองไม่ครบปะวะดูดิยังมีอีกสามคน
กูสั่ง
ตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
เออมีใครจำได้ว่า achievement นี่มันต้องใช้ปลาปลาอะไรบ้าง
จำไม่ได้ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันเปิดเดี๋ยวก็รู้
แต่เก็บไว้ทุกอันก่อนนะ
นี่ในห้องเต็มเลยใช่ไหม
เก็บไว้อย่างละตัวนี่สวยก่อน
จำได้ว่ามันไม่มีปลาดี
อะไรซ้ำก็อะไรซ้ำก็ก็คือขายแต่ถ้ายังไม่มีก็เก็บไว้ก่อน
แต่แต่ลงข้ามอ่ะเดี๋ยวกูลงข้ามกูขอ
ลองเข้าดู
ด้วยดีกว่า
มันไม่มี
ลงข้ามมันลงได้วันไหนวะบัส
รอรอเราสร้างบ้านกันไอ้บัส
แปลว่าเต็ม
ทำอะไรจะสามมั้ง
อ๋อ
รอสร้างบ้าน
เดี๋ยวผมมาเก็บก่อนดีกว่า
อะไรเดี๋ยว
วันนี้อยากลงถ้ำมากกว่า
เดี๋ยวหมดแรง
หาขุดขุด copper แล้วมึงว่า
สร้างบ้านใช้เท่าไหร่ห้าร้อยเหรอ
ตกปลาผมไม่ค่อยถนัดอ่ะให้คนที่ตกปลาถนัดเขาไปตกดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เดี๋ยวกูก็ได้
เฮ้ยกูทำไอจีด้วย
ตก ปลาอยู่อะ
เบิร์นเวลไซโล
เคนเคนเราเห็นเขาเทสสูตรอะ
ทำลูกไอ้เหี้ย
เขาบินออกมา
มันจะเหี้ยมากเลยนะถ้าสมมติว่าแบบ
บินออกมา
มันเจอกับไอ้เต้มันแบบไอ้เหี้ยแต่งงานกันปะปะแล้วแม่งมีคำแล้วแม่งนอนด้วยกันแล้วแม่งคำขออยากมีลูกไหม
กู
ไอ้เหี้ยกูชอบเลยนะไอ้สัตว์
กูต้องมีวันลูกใช่ไหม
มันมันจะเขียนว่า adopt ไม่ใช่เหรอวะถ้าเป็นไอ้น่ะ
แบบไม่ไม่ไม่เดียวกันไปเป็นรับรับไม่ดีรับเลี้ยง
เดี๋ยวแล้วแอปเปิลบอกว่าอะไรวะ
เฮ้ยไหนเฮลลี่
นี่นี่เดี๋ยวส่งคลิปให้
ไอ้
มาแล้ว
มึงช่วยขอบ
แล้ว
มั่งได้ไหมแม่งสี
มาแล้วอยู่
สีแล้วเนี่ยสามเลยสัตว์
ห้องครัว
โอเคโอเคโอเค
เก่งซ้อนกันไปหมดเลย
เฮ้ยมันจะวิ่งกลับแล้วเร็วมันจะวิ่งกลับห้องแล้วเร็ว
ช่างเอองั้นก็ปล่อยไปกูทำอะไรไม่ได้
เสียเสียเสีย
อะไรนะ
จุ๊บ
เอ้ยไม่มีใครรับ quest เมืองเลยเหรอ
อยากเข้ากองทัพจอมมารต้องทำ
มันจะสร้างตรงข้างหน้า player
quest มี quest อะไรอะ
หน้าตัวละครเราที่มอง
ไอ้เหี้ยปลาไหล
เฮ้ยดีดีปลาไหลเก็บไว้เก็บไว้ตัวนึง
ไอเชียเอ้ย
พื้นที่กู
นี้กู
เคน
อะไรวะ
โยนให้นุ่นก็ได้
กูขอซื้อกระเป๋าจริงๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่ได้เรียกซื้อทำไมอ่ะ
หาไม่ได้เดี๋ยวมึงดูดิว่ามันตกไอ้เหี้ยไม่งไม่ซ้ำกันสักอันเลยเนี่ย
มามาโยนมาโยนมาโยนโยนมาโยนมากูไม่
เอาที่คนอื่นนี่
มึงดูปลากูดิไม่ซ้ำกันเลยไอ้เหี้ย
ก็โยนไว้เดี๋ยว
โยนโยนมาโยนมา
เอ้านี่ไง cabin กูเจอแล้ว
อยู่ในไหน
ก็ก็อยู่ในโรบินเนี่ย
เพราะว่าเป็นหัวเซิร์ฟหรือเปล่า
มั้งคงอย่างนั้น
เออเพราะกูหาไม่เจอ
เอาบ้านหลังไหน
มีมันมีเรื่องหลายแบบเลย
อุ้ย
เอานี้แล้วกัน
เชี่ยเอาตู้นี่แหละ
เอาไปเลย
เออนั่นแหละ
มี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 ให้เลือกหลายแบบขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยวัสดุด้วย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครแม่งไม่ลืมตัดหญ้าออกไปอันนึงวะไอ้เหี้ย
ก็ก็ให้คนอยู่แถวบ้านตัดหญ้า
ไหนไหนไหนมึงจะวางตรงไหน กูอยู่แถวบ้านแล้วเนี่ย
กูจะวางตรงตรงด้านล่างเนี่ยไอ้เออได้
ปลาไหล
เออ
อย่าบอกไปทางขวาอีกช่องหนึ่งไหม
วางไว้ตรง
เฮ้ยเนี่ยวางไว้ใกล้ๆตรงนี้เลยก็ได้
ตรงไหนเนี่ย
ไอ้ตรงที่มึงจะวางเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ตอไม้ตรงข้างบ้านใครไม่รู้เนี่ยไอ้ด้านล่างเนี่ย
มายืนลืมนะสร้างเสาหลังให้บัสด้วย
วางไว้ข้างๆไปเลย
เออเนี่ยมันวางติดกันได้ป่ะแบบ
ได้
เออได้
ตรงนี้
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย ไอ้รถบ้านคันนี้
เอาเหี้ย
ผมไม่มีบ้าน
เป็นทีดีไอ้สัสเอ้ย
เรียบร้อย
ผมไม่มีกระต๊อบแต่ว่า
ของในบ้านมึงเสร็จ
เอ้ยได้นุ่น
หืมอะไร
ขยะ
อ่า
แล้วใครแล้วใครมัน
มันมันมีสปิริตอะไรเหลืออะไร
แล้ว
เป็น
พ่อไอ้นี่อยู่ไหนวะ
มันจะเป็นขยะที่
แล้วผมก็ไปแก้มอดมาด้วย
แม่งเอ้ย
เหลืออีกบ้านหลังหนึ่งให้บัส
แล้วแล้วใครมันขยันขุดพรวนดินไว้ซะเยอะขนาดนี้ <laughs> สุดท้ายไม่ได้ใช้
ซัมวันกินมันชอบอะไรวะ
ปลาไหล ตัว
มารุไอเชียเอ้ยอันนี้กูไม่รู้ กูไม่ได้จะจีบมารุ
ไอ้ที่ กูได้ยินเสียงผีลอยเต็มป่าเลย
เออแต่ถ้ามีคนเจอ daffodil
เออใครใครเป็นบ้านรถวะ
ขอได้ไหม
ไอโฟกไงไอ้เหี้ยบ้านพิเศษ
ตกได้แค่ยี่สิบเจ็ดนุ่นกูได้สี่สิบแปดเนี่ย
daffodil คือไหนวะ
อ่าดอกไม้ที่มันดอกใหญ่ๆอ่ะ
เหนื่อย
ไม่อธิบายไม่ถูกอ่ะ ดอก
ดอกเขียวดอกเขียวอะ
สีสีเหลืองอะไร
ดอกมันจะขาวเหลืองฮะ
อ๋อ
เอาลงอ่าดอกนั้นอยู่ daffodil กูต้องใช้ไง
อันนี้มียัง อันนี้มีแล้ว
ปลาเคี้ยนี่อีกแล้ว โอ้ย
เป็นไรเป็นไร
อ่าเหี้ย
สิก็ใช้เบสิก
fishing กูยังไม่สูง
มีมีใครมีไม้ไหมกูอยากเอาไปสร้างอ่าไอ้นี่อ่ะ
มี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 อยู่ร้านหนึ่ง
ไอ้นี่อะไรวะ
เอานี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยใครมีใครเก็บโคลนไว้บ้างกูกูต้องการจะสร้างไซโล
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
มึงอย่าสร้างบ้านให้บัสนะ
ฮะเออดูแล้วดูแล้วรอแป๊บหนึ่งรอสักครู่เพราะว่าวันนี้ไอ้นี่มันปิดไปแล้ว
ไอ้นี่มันปิดไปแล้ว
ไอ้นี่
เออไอ้นี่
<laughs> โรบิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยสมองสมองกูประมวลผลไม่ทันไอ้สัส
หมดอะแล้วใคร
มีสมอง
เอ้ยเออไอ้พวก
น้ำเลยน้ำเลยน้ำเลยเบลอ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 
ไอ้พวกหญ้าวัชพืชที่ขึ้นบนพื้นอ่ะไม่ต้องไม่ต้องตัดออกเดี๋ยวมันเหลือไว้เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำไซโล
โอเคดีมาก
มีสายไซโล
ไอ้เหี้ย
โดนสไตล์
แล้วไปตกปลากูโอเคเจอแล้วเฮ้ยมีมีเหยื่อด้วยขอแล้วกัน
กูอยากจะ
บ้านไข่วะไอ้เหี้ย
บ้านไอ้โฟก
เอาบ้านไอ้โฟก
น้ำลาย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 ลาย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 วิ่งกลับบ้านโว้ย
ไอ้โกจัง
ใครมันวิ่งทีหลังวะกูดูแป๊บ
เอ้ยไอ้โก
เต้รออะไรอ่ะเข้ามาดิเต้ไปไหน
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไอ้เหี้ย
หลังสุดเลยน่ะ
เฮ้ยกูตกปลาอยู่ไอ้เหี้ยกูทำเงินให้มึงอยู่นะเว้ย
ไอ้เจ๊มารถรถรถบ้านรถบ้าน
รถบ้านรถบ้านมารถบ้านรถบ้าน
สองพันน่ะ
โอ้ยโฟก
มาไซคอยเคนต่อไอ้เหี้ย
มันสบายมากเลยโฟก
ไอ้เหี้ย
ไอโกไอโก
กูจำได้ว่ามึงตอนเข้ามามึงหัวสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอหรือกูจำผิดวะ
ท่านก็อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ไอ้เหี้ย
อย่าทำอะไรกับหัวของแก
โอ้โฟก
ตอนฉันเดินมาดูตอนตอนฉันเดินมาดูที่นายอยู่บนเตียงเมื่อกี้นี้เมื่อเช้านี้ยังหัวสีน้ำตาลอยู่เลย
อ้าวไม่
เต้เต้เต้ไม่อยู่กับหนูหรอ
เต้มานอนเต้
เจ๊มารถบ้านมารถบ้าน
เต้นอกใจมานอนกับโฟก
เด็กสิไอ้เหี้ยไฟเก่ามันแรง
เฮ้ยเนี่ยมึงก็มารถบ้านดิมานอนกับเต้แล้วก็โฟก
ไม่กูหาสุด
อีกคนหนึ่งใครวะ
ใครยังไม่นอนเนี่ย
ใครยังไม่นอนวะ
จะตีสองแล้วเดี๋ยวมึงได้นอนบนพื้นนะ
นอนแล้ว
ตัวละครอยู่
ไอ้ห่านี่
เพิ่งรู้เนี่ยอยู่หน้าสร้างตัวละครมันขึ้นว่าไม่นอนเหรอ
ฟิชชิ่ง
ไอ้ได้จะการตกน้ำโคตรเยอะเลย
เยอะวะ
มึงดู
เหี้ยแล้วต้องไปอย่างเดียวไอ้สัตว์
เคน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 
ยัง
มึงมึงฟังกูนะอ่าไปไปซื้อเมล็ดมาไอ้เหี้ย
พี่กิ๊ฟโฟกทำอะไรอยู่
ได้ยังไอ้เหี้ยกูต่อขนาดนี้เนี่ย
อยู่กำลังเลือกกางเกงอยู่กำลังเสียงเกง
กระเป๋า
ไม่ไม่
ถึงห้าหลังเหี้ยอะไร
ใคร ใครมันยังไม่ตื่นวะมึงหลับลึกเหรอไอ้โฟ
ไอ้คนหลับลึกไอ้เหี้ย
อะไร
หยุดสร้างตัวละคร
สร้างเสร็จนานแล้วไม่งั้นจะนอนได้ไงเมื่อกี้
ไอเน็ตกะ
แล้วใครวะ
ใครไม่กดโอเค
ใครอ่ะ
ใครนะใครนะ
อันแน่
เออเสร็จสักที
ใครนะ
แม่งใครก็ไม่รู้
ไอโฟแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เปิดกล่องพัสดุด้วยนะ
น้อยใจว่าเต้ไม่นอนด้วย
พรุ่งนี้ฝนไม่ตก
แครอท
ทำไมไม่นอนบ้านเดียวกันวะเต้
แครอทเอาไว้ไหนอ่ะ
ปลูกเลย
เนี่ยนอนบ้านเดียวกันไม่ต่อกันเลย
มันได้ผลผลิตแล้วอ่ะ
แล้วเออได้กี่อันนะ
ไปไป
อันเดียว
เอองั้นเก็บไว้ก่อน
โยนปลาเข้าไปโยนปลาโยนปลาโยนปลา
ปักปักขุดพื้นที่เพิ่มให้หน่อยดิ
โยนปลา
มีเมล็ดเพิ่มแล้วไง
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปซื้อเมล็ดให้
เดี๋ยวกูไปตกปลาแม่น้ำต่อ
แต่มันยังแต่มันยังไม่เปิดนี่หว่าเฮียมึงรอ
มึงก็ไปตกปลารอแถวหน้าร้านก่อนไป
อืม
เมื่อกูตามหาเดฟอนดิวกูอยู่เลย
กูเห็นนะเว้ย
เอาเป็นเอกฟอร์มยูชิคเก้น
เออ
กูต้องไปเก็บไข่ของไก่ด้วย
ใครใครคาบหีบได้เอามาไว้ในเล้าไก่อันหนึ่งดิแล้วก็เอาเทใส่
ไว้ใช้เยอะว่ะ
เฮ้ยตัดเยอะจัง
ใช้ห้าสิบดีกว่า
ไม่เกี่ยวอันนี้กันเยอะจังไม่ใช่ว่าเห็นกูเห็นคนแบบดายยาก
อย่าเพิ่งได้ยากนะเว้ยกูจะทำกูจะทำไซโล
เฮ้ยได้ไม่หมดได้ไม่หมด
ไอ้หมา
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพราะว่าเดี๋ยวไปทำไซโลเก็บอาหารสัตว์ด้วยเฮีย
เอ้ยนาว
ปรับเสียงเกมเสร็จแล้ว
ทำไมกูรู้สึกว่าอีกไม่นานกูมีความรู้สึกว่าตรงแม่น้ำตรงนี้มันจะเต็มไปด้วยนี่วะ
เต็มไปด้วย
ไอ้กับเออ
จับไว้
ไอ้เฮียกูเห็นภาพลอยมาเลยตอนนี้
มึงลืม fishing rod กูเคน
ไม่ไม่ใช่แค่แม่น้ำเว้ยเดี๋ยวมันจะทั้งเมือง
ใครมี
ไม่ชอบดักในฟาร์มตัวเองอ่ะนะในฟาร์มมันไม่ได้ของดี
ไม่ไม่หมายถึงไม่ใช่ในฟาร์มเฮียหมายถึงตรงแม่น้ำตรงในเมือง
ร้านไง
มึงจะเจอทุกที่ไอ้สัตว์
เออ
กูก็ว่าอย่างนั้น
อย่ามาทำในฟาร์มโอ้ยเหี้ยอุบาท
ไม่เป็นไรกูทำไอ้เหี้ยปลาทองไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยกูเปลืองช่องเว้ย
ใครใครใครได้โจจ้าโคล่าส่งทำให้กูนะทำทำเฟซอันนี้ก่อนรีบิท
กูกินไปแล้ว
มีใครเจอหลุมศพปู่มึงยังเนี่ย
มันอยู่หลังบ้านใหญ่ไม่ใช่หรอกหลุมกระปุงอ่ะ
ไม่เห็นจะมีเลย
มันต้องตัดไม้ก่อนอะเพราะว่า
หลังต้นไม้อะ
มันมีไม้
ไอ้หลังต้นไม้นั่นกูจำได้มันไม่ใช่หลุมศพปู่นะ
ไม่นี่กูเจอแล้วเนี่ย
แม่ก็อยู่ซ้ายสุดอะกูจำไม่ได้
ตรงที่กูอยู่เนี่ยตรงบ้านข้างหลังบ้านกูเนี่ยคือตอนเนี้ยมันมีไม้ที่กั้นไว้อยู่มึงต้องไปเอาเกตขวานเดี๋ยวไปเดินข้ามสะพานไม่ได้
มึงก็ตัดไม้ไปซ่อมสะพานดิ
โอ้โห
กูหมายถึงว่ามันคือมันจะมีตอไม้หลายประเภทด้วยที่มันต้องอัปเกรดขวานขวาน
ตอไม้ใหญ่ไง
ใช่
เป็นตอไม้ที่ต้องใช้ขวานอัปเกรดใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วมัน
ว่าแต่มีใครมีใครข้ามเก้าอี้เล็กได้ยัง
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปทำอะไร
กูจะข้ามไปตัด hardwood
บั๊กเหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะลงเหมืองได้กูจะได้หยิบแร่ไปให้น้องกินแร่ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ต้องรอมันต้องรอวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะไอ้หานั่นมันถึงจะมาพาเราไปลงเหมือง
ไม่ใช่ว่าต้องไปตัดตัวก่อน
แค่เอา
หรือมันต้องทำ quest ก่อนเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเจอกูเวลปลาตันก่อนตกปลาตัน
เชี่ยอะไรวะ
กูเรียกไอ้เหี้ย
ปัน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 
อะไร
ไหนเหี้ย
ไอ้มึงตกปลาไปเดี๋ยวกูหาแร่ให้เอาแร่เลย
เอาคว้ากับ amethyst
ได้กูจัดให้
ไอ้เหี้ย
รู้เลยแต่ไทย
คอร์สอะไม่ยาก amethyst แต่กูคิดหนักเลย
เข้าบ้าน
อย่าว่าเลยกูต้องหาโทปาสให้เอมิลี่ไอ้เหี้ย
ขอขอเอ็มไม่รอนะให้เพนนี
สรุปไอ้เหี้ยรัวไก่แม่ง
ไอ้เหี้ยคนคุณเหมืองเครียดเลย
รัวไก่ไม่ใช่เก้าอี้แทน
กลายเป็นเก้าอี้
อ่า
เดี๋ยว
เมล็ดห้าสิบอันพอไหม
โอ้โห
ไม่เอา
มึงเอามึงซื้อมาเดี๋ยวนะ
คือซื้อแยกอะถ้าจะทำคอมมูซื้อมาแค่อย่างละหนึ่งพอแล้วก็ซื้อของทำตังค์ไว้ก่อน
วันอาทิตย์นี้เป็นวันเกิดนายกของเรา
แม่งไอ้ตู่นั่นอะ
บัสบัสบัส
ว่า
เลวิชชอบที่อะไรวะ
บ้านหลังไหน
เอาไหนก็มาเหอะ
กลัวปลาไม่ให้มันจะได้ไหมนะ
เอ้ยไอเคนไอเคนเคน
ว่า
เราก็ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปงานหนังสือเว้ยสัปดาห์หน้าวันที่สิบเอ็ดแต่ของเกมอะมันมีร้านมันมี book seller อยู่
อ่าบ้านตรงที่มีกล่องขาวที่บ้านใครวะ
ไม่รู้อ่ะกูบ้าน
กูรู้ไม่รู้กูอยู่ข้างบ้านไอเคนะกูไม่ได้เข้าบ้านตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ
มันมีแคมป์ไฟหน้าบ้านด้วยไอ้เหี้ยบ้านใครวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่บ้านกูอะ
มีใครเห็นเฮลี่ป่ะ
ไม่เห็น
กูไม่ใช่ทะเลกับ
ไหน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแป๊บนึง
ใช่เนี่ย
มันมันมี
ตกปลาแม่น้ำมาแล้ว
มันจะมี
สับสน
ไออะไรวะ community quest หนึ่งที่แม่งต้องใช้เงินเยอะๆเลยอ่ะ
ไอห้องห้องเก็บเงินอะไอห้องเก็บเงินเก็บเงินอะไรของมันอะ
ห้องตู้เซฟอ่ะ
อ่าเนี่ยใครเราลองเอามาให้
มีคนตกปลาอยู่ข้างก็สับสนเสียงยังอุตส่าห์ไม่มองจอเนี่ย
โอเคเอาเก็บไว้
ปลาติดเบ็ดคนข้าง
แม่งมีเสียงกระชากเบ็ดปุ๊บกดตามไอสัตว์
แล้วมัน
ๆกดเอ๊ะทำไมไม่ติดอ่ะ
ปลาซาดี
ไอ you got some new idea to sleep on นี่คือเหี้ยอะไรวะ
เชี่ยอะไรวะ
อ๋อ
บ้านเหรอ ไอ้ที่เดินผ่านกูขึ้นไปเมื่อกี้ใครวะ
ปลาเฮอร์ลิง
ไหนวะ
ไอหัวสีเขียวๆมันเอ็มเราผู้หญิงไง
เอ้ามีอยู่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมัดขอดช่องมันอ่ะ
อ๋อ
สีฟ้าใช่หรอเออ
เรียกไอ้มัด
กูเห็น
เรียกไอ้มัดขอดช่องเลยนะ
กูเห็นหน้าครั้งแรกกูยังรู้เลยว่าแม่งเป็นใคร
ไอ้เหี้ยให้เกียรติความแบบวันที่เขาพูดจริง
ไม่รู้ว่ากูชินกับสีฟ้าผิวมากกว่าผมอะ
ไอ้ดอก
เขาเป็นคนแก่เขาบอกว่าสีเขียว
เสมอ
ไอ้เหี้ย
เริ่มหมิ่นนะหมิ่นนะเรียกเสมอแบบหมิ่นนะ
เรียกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงองหญิงเหรอ
กูโดนทุกอย่างบนโลกใบนี้ไอ้เหี้ย กูโดนทุกอย่าง
สรุปหัวฟ้าหรือหัวเขียวแน่ผม
ไปใส่หมวก
โทษว่าความผิดของน้องกูได้ไงเฮียมาความผิดของอะไรวะเมลานินของแม่งเอง
คนแก่เลยสีฟ้าเป็นสีเขียว
ยิงต่อยไอ้สัตว์
มึงไปมึงไปใส่หมวก
ไอ้เหี้ย
เออไอ้เฮีย
กางเกงสีขาวไป
เอ้ยคุณนึกถึงไอ้เนี่ยอะไรวะดิสนีย์อะไรวะที่มันเจ้าหญิงทะเลอะไร
โมอาน่านะ
โมอาน่านะน่าจะยิงทะเล
เออ
โมอาน่าไม่ใช่เจ้าหญิงด้วยซ้
คนป่าเฮียนะชาวเกาะไอ้แบบ
อ๋อตำมุยมันมีอะไร
ไม่กล้าออกทะเลด้วย
เนี่ยแค่นี้น่าจะพอได้เฮีย
มึงคิดว่าจากฟาร์มไป
แต่ไม่น่าพออยู่ดีไอ้เฮีย
เหมือง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูค่อยไปลงเหมืองยาวๆอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
อืมพรุ่งนี้เหมืองเปิดวันที่ห้า
อ๋อ
อืมเหมืองเปิดวันที่ห้า
อย่าลืมคว้าแต่อเมทิส
ได้ได้
ไปแทนดีวะเฮ้ย
ฝากไปตกปลามาเยอะๆ
จะได้
แยกเริ่มเริ่มเริ่มแยกหน้าที่กันแล้วไอ้เฮียตอนเนี้ย
แบ่งหน้าที่ก็ดีมันจะได้แบบดูแล
ได้
ได้แยกย้ายกันไปทำได้
ถูกไง
ตรงขอบ
เดี๋ยวกูขอเปิดของชอบมารู้แป๊บนึงนะไอ้เฮียกูลืม
มาลุงเพิ่งจะเข้าบ้านไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงว่ากูขอดูของชอบมารู้แป๊บ
ยิ่งพูดเลยไม่ยิ่งเหมือน stalker ไอ้เหี้ยวิ่งไล่ผู้หญิงดูผู้หญิงเข้าบ้าน
สตรอเบอรี่
พูดเรื่องอะไร กูแค่ปล่อยมือจากเบ็ดตกปลาเพื่อวิ่งตามเฮลี่เข้าบ้านเฉย
เป็นภาพที่ตาตึงกูมากเลย
นี่บ้านใครนะ
ตกปลาพอดี
ๆเอ้ย กันมอนเกิดอ่ะ
อ้าวมันมืด
กูลงหมูช่วยใส่ดิ
แม่งปักเป็นไม้ค้า
ไม่ทำทำไอทีว่ะ
พูดพูดสักเสียเลยปักเป็นไหมคะ
แม่
เดี๋ยวสิพวกนี้เก็บไปไม่ต้องใช้
เนี่ยเนี่ยเคนพรุ่งนี้ตื่นมาไม่เจอ creeper แน่นอน
โอ้แมน
เอ้ย ใครมีหินเยอะๆบ้าง มีหินกี่อันเอามาดิ
กูมี iron ore อยู่ห้าอัน
ทำไมเป็นไรกูขอหินเฉยๆกูไม่ได้อยากได้รถออก
ได้มาอย่างไงวะเนี่ย
เราได้มายังไงวะ
ไอ้เหี้ยก็ตกปลาไง
ตกปลา
เป็นไปได้วะ
รอยเฮีย
ก็เปิดกล่องสมบัติอะ
เออตกได้กล่องไง
เชี่ยเป็นไปได้ยังวะ
กูจำได้ว่ากูเคยได้
กูจำเรื่องเธอไม่ได้เหรอไอ้เคนกูตกปลาได้แหละ
กูตกได้
ปืนบ้างเชนซอพัน
ไอ้เหี้ย
เพลงงงไปหมดละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฝากรดน้ำนะแต่พรุ่งนี้กูไปเหมืองแต่เช้าเลย
โอเคโอเคโอเค
ใครนอนอยู่วะ
ช่วยกันลด
เดี๋ยวนอนแล้วเอ้ยองค์หญิงรีบนอนเฮ้ยพี่มึงยัง
นอนไว้ไอ้สัตว์เด็กอนามัยเหี้ย
นี่สีเจลลี่กันไอ้สัตว์ สีฟ้าด้วยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ซีเจลลี่ขอดิพวกริเวอร์หรือซีเจลลี่ขอมันเพิ่มมันดี
โอ้ย
ชอบกินเมือกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กดโยนไม่ได้ตายนี่มัน
น้ำคำปลามั้งไอ้สัตว์
กูไม่ขี้เก็บปลาไม่พอไอ้เหี้ยต้องการมากกว่านี้
มึงมึงโยนมึงโยนปลาให้กูมา
เดี๋ยวกูได้สีเจลลี่กันเนี่ยไอ้สัตว์
มึงมึงมึงโยนมาให้กูมา
ไอ้เหี้ยจบแล้วเจอเจอคนละ
ใครมาตกปลาในบ้านวะ
ช่วยโยนยังไงอะ
มึงตกไปมึงไปตกที่อื่นเว้ยตกไปที่นี่ไม่ได้ปลาหรอกไอ้เหี้ย
ได้เจอจ้า
เอาเอานี่กลับบ้านไปก่อนกูแล้วกัน
เจอจ้าคนลาวแทน
เคนเอากลับบ้านนะ
โยนมาโยนมาโยนมาดิ เออนั่นแหละ พอแล้วไอ้เหี้ยเต็มไอ้สัตว์
ทำเชี่ยอะไรกัน
เต็มไอ้เหี้ย
ไอ้ยเก็บไม่ได้ไอ้สัตว์
วันเกิดลุงวันที่เท่าไหร่นะ
อ่ะเดี๋ยวกู
เราไม่เต็มเดี๋ยวเราไปเก็บปลาให้
นายกเหรอนายกเกิดวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี่ย
เอ้ยเก็บหมดแล้วใช่ไหม
ตัวตัวเข้านอนไปก่อนแล้วกูไปเข้าน้ำก่อน
ตัวอีกตัวแล้วค่อยกลับแล้วกัน
เฮ้ยบ้านกู
แล้วกูไปเข้าน้ำแป๊บนึง
เฮ้ยไปนอนก่อน
กลับไปเหี้ย
กูเอาปลาขายเลยนะ
เจอจ้าคนลาวอีกแล้วอะไรวะ
ไปเลย เอ้ยเก็บเก็บทองไว้ให้หน่อยกูจะไปให้ลุงรู้
ว่าในบ้านมันตบไม่ได้ปลา
ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการได้ปลา
แล้วมึงจะพูดโจจ้าโคราชอะไรเหี้ยอะไร
ขยะ
อีกแล้วไอ้สัตว์ซีเจลลี่ไอ้เหี้ย เก็บไว้ตกปลาที่ไหนไอ้เหี้ย
กูจะบอกว่าเดี๋ยวกูเล่นนี้เสร็จกูขอพักก่อนปวดหลัง
โอเค
ไปพักก่อนเลยก็ได้นู่น
กูได้
ไม่ไปพักก่อน
กูได้เมือกเขียวมาสองอันสาหร่าย
มีใครให้อาหารไก่ยังเนี่ย โอ้โห
พรุ่งนี้เอาไปกินเบอร์เกอร์
เมื่อเมื่อเมื่อขายเหรอ
ไม่ขาย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้
กูก็ได้มัน
ไอ้เหี้ยองค์ชายกูคุยขยะ
คือองค์ชายวะ
องค์ชาย
ไม่ยังจม
ไอ้คือองค์ชายวะ
ไม่องค์ชายตกกระป๋อง
รอรอแอคคูเรต
รอแอคคูเลต
จะไม่เอาทำสลัมบ้างไอ้เหี้ยในโลอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แค่นี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ
ฮะ
กูเข้าบ้านมึงไม่ได้ใครไม่เอาเก้าอี้
ไอ้มันแข็งเขาอยู่หน้าบ้านตัวเองเมื่อกี้
รอแอค
ใครมันเอาเตียงมาขวางไว้ไอ้เหี้ย
แม่
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยเอาออกกันเนี่ย
มัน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 กดหาเฟอร์นิเจอร์เหรอเอาคนอีก
คลิกฮะคลิกขวาคลิกขวา
อีกก็ได้ บอกอะไรอีก
อ๋อมันเอา
ระวังน็อกเลยตี จะตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะขายของกูลืม
จะตีหนึ่งแล้วนะจะตีหนึ่งแล้วนะ
มามาที่รัก
มือหน่อยครับเชฟ
มามาที่รักมา
สิบนาทีตีสองครับอีกสิบนาทีตีสองเชื่อเรา
ใครมันนอนเตียงเดียวกันวะไอ้เหี้ยเคน
มันอยู่บ้านสามสี่ตัวไอ้เหี้ย เรือสองเลยตกปลา
สี่
สามแล้วเพลงกู
มีแต่
สองพันสี่
แม่งมีแต่ตกปลาไอ้เวย